I can back ปาทำไมบาดีโลอาซาบาเดก็ได้มาในบ้านไม่เดา <laughs> เอาร้องเพลง
พี่ยะ
เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาลงแรงจัดอันดับกัน ซึ่ง เราจะไป rank silver 3ดาวให้ได้ ตอนนี้ silver 2ดาวนะครับ เริ่มเลยป่ะ Let's go ไปดูตอนเสร็จกันเลย เล่นโอเคทุกคนมาละ
It was a nightmare to be stuck on the island.
เข้าเกมแล้ว
But also a good dream too, kinda. You know, with her.
นะครับทุกคนยายบิงตีไอ้ ทุกคนไป เราวิ่งรอเลย
ตะลู เฮ้ยตะลู
บิง ไปก่อนเดี๋ยวให้ดูไปก่อน
โอ้โหดูหน่อยมีไหนใครลุง
ไม่ได้ยินเสียงยายทุกคน
นี่ใครอ่ะ
แอดเบม
แอดเป็นโนนะนะ อาเบยจะชูขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ แอดเบมลงมา ว่าเจอคนเจอคน มีตัวมีตัว มีหนึ่งตัว ขึ้นไปขึ้นไป บิงอยู่ตรงไหนบิง บิงอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ยาค่ะยาค่ะ
แล้วเคียงไม้เคียงมือมันมีแค่นี้เหรอประเทศไทย
โอ้
แค่ไม่ไปช่วยคน
เฮ้ยโปปะวะ เฮ้ยโป
เที่ยงขาน้ำตอนนี้น้ำไหลช่วยคนแต่ก็มีอยู่ ทำไมไม่
เฮ้ยอย่าเล่นโป
แล้วที่บินรถเครื่องไหนก็มีมาแต่ละบินไปตรงลงมากับตรง
มีทุกคนมาเล่นโปอ่ะ
ก็คือ
หาไม่เจอเลยอ่ะ ใกล้ๆผมแล้ว ไม่ได้เล่นโปแล้วอย่างเงี้ย มันอยู่ใกล้ๆผมแล้วอย่างเงี้ย
ไออามาคือหนู
ก็คือ
ไอมาคือหนูว่ะ อาเบมอามาคือหนู จะได้ใจที่ชาย
ไปเมื่อวันมัน คืนมันอันตรายมองไม่เห็นไฟไม่มี
อ้าวปืนไอ้นี่ไม่มีแม็กเหรอ
เออ เมียแล้ว
ไอ้มาคือหนูอ่ะ
เอาครับมาแล้วครับ เอาละครับจังหวะนี้นะครับเจอศัตรูไหม จังหวะนี้นะครับเราเจอศัตรูไหมครับ จังหวะนี้ครับ เหมือนจะเจอศัตรูแต่ก็ไม่เจอนะครับ จังหวะนี้ปืนกลใช้ไม่ได้นะครับ โอ้จังหวะนี้ เจอโปรนะครับ โอ้ เฮ้ยโปรอ่ะ เอ้าเฮ้ยเล่นได้อีกเหรอไม่ใช่ละ ออกเกม เฮ้ยรหัสเสียไหมเนี่ยออกเกมเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวผมไปเล่นไอ้นี่ก่อน เขาจะเล่น 44 KFC นะ เล่น 44 KFC กันทุกคน ก็ไปรอตอนเสร็จกันเลย ทุกคนผมเปลี่ยนใจแล้วผมว่า <coughs> ไอ้นี่ ผมว่าเล่นแบบไอ้นี่ดีกว่า
ดูใจแยกใจ
นะครับทุกคนเล่นตอนนี้เสร็จก็ผมก็จะ พอแล้วนะ
ดูใจแยกปีไปเหรอ เราได้ดีใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะได้ดีใจอ่ะ
ผมจะสอนสเต็ปนะ ศัตรูยิงปุ๊บ อากันมากมานามาบัตโนอาตมาได้ก็ทำมานามาเลย อากันมากมานามาบัตโน อาตมาได้ก็ทำมานามาเลย คนตายว่าไม่ได้ ตายว่ายากมาก โอ้ตาย
อามาคือหนูที่
ถ้าผมชนะก็คือได้รับเงินในเกม
หนู
โอ้ตาย
เจ็บ หนูเอง
ศัตรูโกงอ่ะ เอ้ยโกง ขี้โกง
พี่โก
เอ้ยขี้โกง เอ้ยอย่าขี้โกงดิวะ
เธออย่างนี้ก่อนดีวะ
เอ้ยอ่อนให้ผมละ เนี่ยทุกคน เป็นแบบนี้คือยังไงอ่ะแบบ
หนูจะรู้
เวลาเล่น free fire ฝ่ายตรงข้ามได้หนึ่งแล้วพอเราชนะใช่ไหมชนะรอบเดียวอ่ะ ตายไป7เลยอ่ะแบบนี้คือยังไงอ่ะ
หนูจะเล่นเจบีพาย
อะไรวะ
หนูจะเล่นเจบีพายอ่ะ
นะครับทุกคน
หนูจะเล่นเจบีพาย
เอามาล้างขวดได้หรือเปล่า
โหมดนี้ผมเอาไว้เล่นฝึกทักษะด้วย
หนูจะเล่นเจบีพาย
นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปมีต่อให้ หมาป่าเดียวดาย
หนูจะรู้
มีต่อให้นะครับหมาป่าเดียวดายเลย
หนูจะรู้แล้ว
นะทุกคน นะนั่นแหละทุกคนไป
หนูจะเล่นเจบีพายอ่ะ
อาจจะ
ไม่ได้ไม่ได้หมูเรียนนะก็จะขวดเปล่ามาไม่หนัก
สไน สไน
หนูจะเล่นเจบีพาย
สไนสไน
ซื้อมามันหนักทำไม
ซื้อสไน
หนูจะเล่นเจบีพาย
มันมี ให้เล่นเสร็จเดี๋ยวให้เล่น เฮ้ยแล้วศัตรูอยู่ไหนอะเล่นโปรอะ โป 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 มันโปเห็นใช่ไหมบิง
โอ้โหรำคาญที่ไหมเลย
ใช่ไหมบิงโป
หนูจะเล่นเจบีพายอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง นะทุกคน เล่นโปรแบบนี้ไม่ได้นะ สเต็ปโปร professional ใช้มืออาชีพ professional เฮ้ยเฮ้ย โอ๊คตัวทองปะ ยูทูบเบอร์โอ๊คตัวทองปะ เฮ้ย โอ๊คตัวทองหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ แล้วไปก็นึกว่าโอ๊คตัวทองเห็นตัวละครเหมือนโอ๊คตัวทอง
หนูจะเล่นเจบีพายไม่ใช่อ่ะ
ไหนโอ ทุกคนมันไม่ให้สไนผม ผมเล่นลูกซองไม่เป็นเลยอะ ผมเล่นลูกซองไม่เป็น
ทุกคนไปชิมหมูอาจจะ
โอ้ผมเล่นลูกซองไม่เป็นเห็นไหม เห็นไหมทุกคนผมเล่น ลูกซองไม่เป็นนะ
ไม่ใช่หนูเอง
เนี่ยทุกคนบอกวิธีเล่นลูกซองหน่อย นะเล่นลูกซองไม่เป็นเลยทุกคน อาจจะมีเสียงเด็กดื้อ
ไม่ไปเล่นหรอกวันเนี้ย
นะนั่นแหละนะทุกคน ก็ไปเล่นกันต่อ เล่น free fire กันต่อ เอากันบ้างเอากันมาพี่น้อง ผมมีสเต็ปตั้งไอ้ว่า น่ะชนะ นะ รอบที่6รอบนี้ไอวอ3เฮ้ย ผมตายแล้วครับทุกคนผมตายแล้ว ก็คือผมแพ้นะครับทุกคน ก็ผมแพ้ นะ ผมแพ้อีกแล้ว ผมแพ้บ่อยนะครับทุกคน ไม่ค่อยเก่ง ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้เลยบ๊ายบาย.